大家好啊！今日我哋嚟學習泰語學第五集，有關工作嘅一啲講法。第一句係 I work here，我喺呢度工作。我在這裡工作。
ฉันทำงานที่นี่ ฉันทำงานที่นี่ ฉันทำงานที่นี่
ฉันทำงานที่นี่ฉัน係我，係你使用嘅。ทำงาน工作ที่นี่這裡呢度。ฉันทำงานที่นี่。
คุณไปทำงานยังไง
How do you get to work？你點去工作㗎？你怎麼去工作的？
คุณไปทำงานยังไง คุณไปทำงานยังไง
คุณ係你，ไป係去嘅意思，ทำงาน工作，ยังไง怎麼？你怎麼去工作嘅？
คุณไปทำงานยังไง
第三句，I go by car。
ผมไปด้วยรถ ผมไปด้วยรถ ผมไปด้วยรถ
ผม係我，ไป係去，ด้วยรถ係車嘅意思。ผมไปด้วยรถ，我工作，我坐車去工作，可以咁翻譯。我坐車去工作，我坐車去工作。
คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมครับ คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมครับ คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมครับ
คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมครับคุณ係你嘅意思吓。ต้องการ係需要嘅意思，需要嘅意思。ความช่วยความช่วย係幫助嘅意思，幫助嘅意思。เหลือเหลือเหลือ係呢個係冇咩意思，其實呢度呢個係冇咩意思嘅。อะไรอะไร係什麼意思？ไหมครับ係語氣助詞都係冇咩意思嘅，所以呢個係你需要咩幫助嗎？คุณต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมครับ？
กรุณารอสักครู่ค่ะ
กรุณารอสักครู่ค่ะ กะ係กรุณารอสักครู่ค่ะ係一個意思係等一陣嘅意思，等一陣，可以等一陣。
กรุณารอสักครู่ค่ะ กรุณารอสักครู่ค่ะ。